สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สิพาไปย่างออกกำลังกายด้วยจ้ะออกกำลังกาย รอบๆหมู่บ้าน หมู่บ้านที่มี ผู้ใหญ่บ้านอินเดียอาศัยอยู่นี่แหละจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เป็นยังไงไปดูกันนะคะ ตื่นแต่เช้า ออกกำลังกายจ้ะออกกำลังกายค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดี ฝนบ่ตก ก็เลยย่างออกกำลังกาย อากาศดีพี่น้อง อากาศดี รอบๆหมู่บ้านนะจ๊ะรอบๆหมู่บ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศ ตื่นแต่ เช้า ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ ไปไหว้พระ เก็บไปไหว้พระ ดอกไม้เก็บไปไหว้พระ บรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศดี อันที่เห็นอยู่นี่คือ วัดอินเดียเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวัดอินเดียใกล้ๆบ้าน วัดอินเดียใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้าน ปกติก็ ถ้ามี งานบุญงานหยังก็สิมาไหว้พระหม้องนี้นะจ๊ะไหว้พระหม้องนี้ละ เพราะว่าเป็น วัดประจำหมู่บ้านวัดประจำหมู่บ้าน ของเทศกาล คนอินเดีย เพิ่นสิมาไหว้พระไหว้อิหยังทำบุญ นี่จ้ะเดี๋ยวจะหันให้ดู นี่ค่ะคือวัดอินเดีย แต่เป็นวัดที่บ่ค่อยใหญ่ดอกจ้ะวัดที่ไม่ค่อยใหญ่ วัดที่ไม่ค่อยใหญ่ เนี่ย สัญลักษณ์ของวัดอินเดีย นี่ เห็นไหมคะ วัด อินเดีย เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็น พระที่เพิ่นคนอินเดียเพิ่นนับถือนะจ๊ะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราบ่อาบน้ำคลีนร่างกายให้สะอาดเราก็สิไปเข้าไปหาเพิ่นบ่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าวัดเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่ว่าก็พามาเบิ่งแค่ข้างนอกนี่จ้ะ ข้างนอก พามาเบิ่งนิดหน่อย พามาดูนิดหน่อย นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งว่า บรรยากาศ ตามหมู่บ้านเป็นยังไงบรรยากาศที่เมียผู้ใหญ่บ้าน อาศัยอยู่ เช้าๆมา คนเขาก็จะไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานกันเนาะจ้ะบรรยากาศ นี่คือซอยเข้าหมู่บ้าน ปากทาง โอเคเราจะเดินข้ามถนน ไปยัง ทางเข้าบ้านเมีย ผู้ใหญ่บ้านอินเดียจ้ะ เรามาดูกัน นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะออกกำลังกาย ออกกำลังกายไปในตัว มีฮอดป่าดอกไม้พี่น้อง ป่าดอกไม้ ข้างทาง ป่าดอกไม้ข้างทาง บ้านเราเขาเรียกอะไรดอกงอนไก่ ดอกงอนไก่แม่นบ่จ๊ะเฮ้ย เออแม่นๆๆๆ ป่าดอกไม้พี่น้อง ป่าดอกไม้ข้างๆบ้านสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ข้างๆบ้าน สวนดอกไม้ข้างๆบ้าน บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศดี บรรยากาศดี บรรยากาศนะ อากาศสดชื่น ตอนเช้าๆ นี่คือหมู่บ้านที่เมียผู้ใหญ่บ้านอินเดียอาศัยอยู่นะคะ พามาเบิ่งดอกไม้จ้ะ พามาเบิ่งดอกไม้ พามาชมสวน ชมสวนดอกไม้ งามไหมพี่น้อง งามบ่จ้ะ งามไหม ดอก นี่เขาเรียกดอก งามบ่พี่น้อง โอ้ย ดอกไม้คืองามแท้ บรรยากาศดีจ้ะ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ นะ <laughs> โอ้ย สะออนดอกไม้ บรรยากาศตอนเช้าๆ เลยจ้ะ บรรยากาศดีมากเลย สดชื่น ดีวันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยได้พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ป่าดอกไม้จ้ะ สวนดอกไม้ สวนดอกไม้ข้างๆ บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านอินเดียเลยจ้ะ ปลูกไว้แน่รอบๆ หมู่บ้านนี่แหละจ้ะ งามเนาะ สะออนเบิ่งแหน่ สะออนเบิ่งแหน่พี่น้อง งามบ่ <laughs> สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย คันตื่นสวยกะมาบ่ได้เด้พี่น้อง มันร้อน มื้อนี้ตื่นเช้าก็เลยเอาซะหน้ายังบ่ล้าง <laughs> ตื่นออกมาจากที่นอนแล้วก็ย่างมาเลย ย่างมา ว่ามื้อนี้บรรยากาศคือดีแท้ พาพี่น้องไปเบิ่งรอบๆ หมู่บ้านกันนะ ว่าก็เลยย่างมาจ้ะ ก็เลยเดินมานะคะ มาดูมาชม พามาชมสวนดอกไม้ แต่ว่ามื้อใดว่างก็สิเข้าไปสวนคือเก่า ช่วงนี้ก็ยังบ่ค่อยได้เห็นไปเฮ็ดสวนเท่าใดจ้ะ เพราะว่าฝนมันตก ก็สิอาจประมาณจัก 2-3 มื้อพู้นล่ะจึงสิได้เฮ็ดจ้ะ หาจั่งใดก็ถูกอกถูกใจ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ นะจ้ะ มีหยังก็ติชมมา สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดงาน หรือว่าอัดคลิปสวยๆ งามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะจ้ะ คลิปหน้าค่อยว่ากันนะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมจ้ะ